วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการปลดล็อกฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในกรณีฉุกเฉินที่ไม่สามารถปลดล็อกได้ครับผม รถยนต์ Accord ตัวนี้ครับมันจะไม่มีตัวเปิดฝาถังที่อยู่ด้านในนะครับใช้เป็นการล็อกเมื่อเวลาเราล็อกประตูเนี่ยจะมีการล็อกฝาถังล็อกอัตโนมัติให้เรานะครับดังนั้นในกรณีที่เราเติมน้ำมันเราปลดล็อกรถยนต์นะครับฝาถังก็สามารถเปิดได้อย่างนี้นะครับเพื่อทำการเติมน้ำมันแต่ในกรณีที่กรเซ็นทรัลล็อกที่ฝาถังใช้งานไม่ได้เราจะไม่สามารถเปิดฝาถังได้เลยเราไม่สามารถเติมน้ำมันได้เลยเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาตรงจุดนี้กันนะครับผมจะจำลองในการล็อกรถนะครับเพื่อให้เซ็นทรัลล็อกฝาถังทำงานนะครับเราจะสังเกตว่ามันไม่สามารถเปิดได้แล้วให้เราทำการเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับแล้วก็มาดึงสลิงตรงนี้นะครับเป็นสลิงปลดล็อกเซ็นทรัลล็อกนะครับ ฉุกเฉินนะครับ เราก็จะสามารถ เปิดฝาถังได้เป็นปกติครับสามารถเติมน้ำมันได้อย่างปกติ